สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็ทุกวันอังคารนะครับ ก็จะมีการประชุมครม.นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องหรือวาระที่จะเข้าครม.นั้นยัง มีการนำเสนอน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ ฉะนั้นแล้ว เรื่องที่พอจะสามารถยืนยันได้นะครับ จาก สื่อของหน่วยงานเองนะครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ที่คาดว่านะครับจะเข้าครม.ในวันนี้ ก็คือในส่วนของสมาชิกประกันสังคมครับ ในกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการเตรียมเสนอนะครับ สิทธิประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับเงินชราภาพของประกันสังคม ซึ่งมีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการเสนอเป็น สาม ข้อเรียกเรียกร้องนะครับ การขอนะครับ ว่าขอให้มีการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ชราภาพนะครับ เรียกว่า สาม ขอไข่นะครับ หรือ สาม ขอนะครับ ขอแรกก็คือขอเลือกนะครับ ว่าจะเป็นผู้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ซึ่งจากเดิมจะเป็นการกำหนดไว้ชัดเจนว่าเงื่อนไขอย่างไรจะได้รับบำนาญชราภาพ เงื่อนไขอย่างไรได้รับบำเหน็จชราภาพ อันนี้คือ ข้อเรียกร้องคืออยากจะให้เลือกได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ ข้อที่สองนะครับ ขอไข่ที่สองก็คือ ขอนำเอา บำเหน็จบำนาญชราภาพส่วนหนึ่งนะครับ ที่แม้จะเอาออกมาไม่ได้ แต่ขอนำไปเป็นหลักประกันการกู้เงินนะครับ เอาไปค้ำประกัน แล้วก็ขอไข่ที่สามก็คือขอรับเงินชราภาพคืนบางส่วนนะครับ อาจจะหมายถึงก่อนที่จะครบกำหนดที่จะได้รับเงินชราภาพก็เป็นไปได้ ฉะนั้น สาม ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่ง ก็คือขอเลือกนะครับ เลือกบำเหน็จบำนาญ สอง ก็คือขอนำเอาไปค้ำประกัน แล้วก็ขอสุดท้ายก็คือขอรับคืนบางส่วนก่อนนะครับ สาม เรื่องนี้นะครับ ล่าสุดใน Facebook Page สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ ก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ ที่ท่านโฆษกประกันสังคมได้มีการจัดรายการก็มีผู้สอบถามเข้าไปนะครับ ท่านก็ตอบว่า กำลังเตรียมนะครับ คาดว่านะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะนำเข้าครม.ในวันนี้ก็คือวันที่ ห้า เมษายนนะครับ ก็คาดว่านะครับ เรายังไม่ทราบจริงๆว่าท้ายที่สุดจะได้เข้าครม.หรือเข้าแล้วจะมีการพิจารณาว่าอย่างไร ฉะนั้นก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะสามารถติดตามได้ในวันนี้ว่าท้ายที่สุดแล้ว สาม ขอไข่เรื่องของเงินชราภาพประกันสังคมนะครับ จะเข้าครม.หรือไม่ และเข้าแล้วจะมีมติอนุมัติอย่างไร หลังจากนี้สมมุติว่าอนุมัติแล้วจะต้องทำยังไงต่อ จะต้องมีขั้นตอนอะไรอีกกว่าจะ เป็นผลบังคับใช้จริงๆนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะนำเข้าครม.ในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาตรการต่างๆก็เคยแจ้งไว้แล้วนะครับ ว่าในเดือนเมษายนนะครับ ทุกๆมาตรการนะครับ ก็ยังมีดำเนินการอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายในหลายๆมาตรการด้วย เช่น บัตรสวัสดิการนะครับ เงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าเดือนเมษาบวก สองร้อย เป็นเดือนสุดท้าย บัตรประชาชนนะครับกลุ่มที่ปีที่แล้วเคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหลังจากนั้นมารัฐบาลเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนเช่นกัน สองร้อย บาทที่จะเข้าบัตรประชาชนก็เข้าเดือนเมษาสองร้อยเป็นเดือนสุดท้าย คนละครึ่งคนละครึ่งเฟสสี่นั้นใช้ได้ถึงสามสิบเมษาก็แปลว่าเดือนเมษายนใช้ได้เป็นเดือนสุดท้าย ซึ่งวงเงินให้มาครั้งเดียว หนึ่งพันสองร้อย หมดแล้วหมดเลยใครหมดแล้วเดือนเมษาไม่มีให้ใช้และยังไม่มีแนวทางหรือข้อเสนอที่จะ ปรับเพิ่มเงินหรือเปิดเป็นเฟสใหม่แต่อย่างใดฉะนั้นแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดเมษาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของมาตรา สี่สิบ นะครับเงินสมทบ ประกันสังคมที่มีการประกาศว่าจะลดนั้นมีเพียงมติครม.กฎกระทรวงยังไม่ประกาศฉะนั้นใครจะจ่ายเดือนเมษาถ้าจะจ่ายวันนี้ก็ยังจ่ายในอัตราปกติไปก่อนจนกว่าเมื่อใดก็ตามกฎกระทรวงประกาศจะมีผลย้อนหลังถึงเดือนกุมภานะครับม สี่สิบ นั้นลดตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎานะครับหกเดือนด้วยกันแต่ยังไม่มีผลเลยถ้ามีก็ต้องมีย้อนหลังไปจ่ายเกินไปเท่าไหร่ต้องรับเงินคืนเองนะครับด้วยการเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมดาวน์โหลดแบบฟอร์มกรอกข้อมูลแนบใบเสร็จแนบ บัญชีธนาคาร เพียงสี่บัญชีเท่านั้นคือกรุงไทยธกสออมสินกรุงศรีนะครับแล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศแล้วก็รับเงินคืนเข้าเข้าบัญชีเท่านั้นวิธีการอื่นไม่มีการจะขอปรับเป็นส่วนลดเลยไม่ต้องไปขอเงินคืนได้ไหมไม่ได้ติดข้อกฎหมายนะครับ นี่คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเดือนหน้าเดือนพฤษภาบัตรสวัสดิการยังใช้ได้ไหม เดือนพฤษภาบัตรสวัสดิการยังใช้ได้แน่นอนครับวงเงินเข้าบัตรตามปกติยกเว้นเงินเพิ่มกำลังซื้อไม่มีแล้วฉะนั้นก็จะเหลือแค่เงินต้นเดือนสามร้อย สองร้อยส่วนสวัสดิการรายการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางส่วนลดค่าแก๊สส่วนลดค่าแก๊สอย่าลืมนะครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนไปนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนถ้าใช้ตั้งแต่เมษาก็แปลว่านับไปอีกสามเดือนก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าใช้ไปครั้งแรกแล้วนะครับ ส่วนลดค่าเดินทางได้ตามปกตินะครับที่เป็นค่ารถไฟค่ารถทัวร์นะครับแล้วก็วันที่สิบแปดค่าน้ำค่าไฟวันที่ยี่สิบสองเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการเหมือนเดิมครับสรุปเดือนพฤษภาบัตรสวัสดิการใช้ได้ต่อ เลยไปอีกก็ได้ครับมิถุนาก็ยังใช้ได้ต่อกรกฎาก็ยังใช้ได้ต่อประมาณกรกฎาสิงหาจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คนเก่าคนใหม่ไปลงด้วยทั้งหมดนะครับเมื่อลงแล้วประกาศเมื่อไหร่เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการถึงจะใช้ไม่ได้ฉะนั้นอย่างน้อยถึงสิงหาครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังใช้ได้ นะครับจะมีเพียงมาตรการต่างๆที่จะสิ้นสุดก็คือเมษายนนี้เช่นคนละครึ่งไม่มีแล้วเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนเข้าบัตรสวัสดิการไม่มีแล้วเดือนเมษายนเดือนสุดท้าย นะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันถึงพฤษภาทัวร์เที่ยวไทย นะครับถึงเมษายนนะครับก็จะทยอยสิ้นสุดหลังจากนี้ไปก็จะเป็นมาตรการลดภาระค่าครองชีพที่มีสิบมาตรการด้วยกันก็กล่าวไปบางส่วนแล้วเช่น บัตรสวัสดิการเริ่มเมษายนนะครับสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนในส่วนของส่วนลดค่าแก๊สแต่ใช้ได้เฉพาะกับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการอาจจะมีไม่มากบางที่บางที่บางท่านอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ มาตรการต่อไปคือ หาบเร่แผงลอยนะครับผู้ที่ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยและมีบัตรสวัสดิการจะได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการอีกเดือนละหนึ่งร้อยจะมีแค่ ห้าพัน กว่าคนทั่วประเทศเท่านั้นที่แจ้งอาชีพว่าเป็นหาบเร่แผงลอยนะครับ ส่วนวินมอเตอร์ไซค์จะได้เงินสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือนแต่เริ่มพฤษภาและต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนกับกรมการขนส่งวิธีการรับเงินยังไม่มีนะครับรอประกาศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะเป็นช่วงของพฤษภานะครับ รถแท็กซี่ได้รับส่วนลดค่าแก๊ส เอ็น จี วี นะครับอันนี้เริ่มแล้วตั้งแต่สิบห้ามีนานะครับ ส่วนมาตรการอื่นๆเช่นส่วนลดค่าไฟนะครับ ลดค่า เอฟ ที ลงสำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยนะครับลดยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วยก็ ก็เริ่มนะครับพฤษภาเช่นเดียวกันนะครับ มาตรการอื่นๆนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มของ การตรึงราคาดีเซลนะครับเดือนเมษาก็จะตรึงไม่ให้เกินสามสิบ สามสิบ สามสิบ บาทต่อลิตรนะครับถ้าหากว่าเกินเมษาไปทุกครั้งที่ขึ้นก็จะขึ้นครึ่งเดียวเป็นความหมายของคำว่าคนละครึ่งจริงๆแล้วก็คือน้ำมันจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวกับจากที่ควรจะขึ้นนะครับก็หลังเมษาไปนะครับ นอกนั้นก็เป็นการลดเงินสมทบประกันสังคมมสามสิบสามลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เริ่มพฤษภานะครับมสามสิบเก้าลดจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มพฤษภาเช่นเดียวกันแต่มสี่สิบแจ้งไว้แล้วนะครับว่าจริงๆลดแล้วแต่เมษาเดือนนี้ กฎกระทรวงยังไม่ประกาศก็จ่ายในอัตราปกติไปก่อนนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของข่าวสาร ต่างๆในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนัก ยกเว้นว่าวันนี้มติครม.อาจจะมีพิจารณาอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าหากว่ามีมติออกมาที่สำคัญนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็นเรามาอัปเดตมติครม.กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ